เนี่ยพยายามจะไม่ให้มีสงคราม เพราะว่าเคยผ่านมาเยอะ มึงจะไม่ผ่านมาเยอะได้ไง ก็มึงไปแย่งเขามาหมดอะ มึงไม่อยากได้อยากมีเวียดนามสร้างกำแพงให้พวกมึงแล้วอะไม่ต้องการคบค้าสมาคมแล้ว เอ๊ะ มึงถึงได้กล้าพูดได้ไงว่า มึงผ่านสงครามมาเยอะแล้ว
มึงเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่านะ ประเทศกูนี่โดนกัดกินตลอด โดยเฉพาะจากประเทศมึงเลยนะ ชายแดนนี่คือ ชายแดนมีตีนเนี่ย ขยับตลอดนะ เอาที่ของประเทศกูไปเท่าไหร่แล้วล่ะนะ ประเทศกูคงไม่มีปัญญาที่จะไปเอาของใครหรอกนะ ไม่มีปัญญาหรอก ประเทศกูนี่โดนกัดกินมาตลอดนะ โดยเฉพาะฝั่งไทยกับฝั่งเวียดนามนะ พวกกูนี่โดนกระทำมาตลอดนะ และอีกประเด็นหนึ่งก็มึงบอกว่าเวียดนามนี่ก็ทำกำแพง เขาทำกี่โมง เขาทำตอนไหน ทำไมพวกกูเนี่ยไม่เห็นรู้เรื่องกันเลยนะ มึงเอาอะไรมาจากไหนเนี่ย มาเอามาเล่าเนี่ย มึงเอาข่าวจากไหน หรือมึงเอาจากลุงเรวัตฮะ ถ้าเขาทำจริงๆเนี่ยพวกกูก็ยินดีนะ ทุกวันนี้คือไม่มีนะคนเขมรที่ทะลักไปเวียดนาม มีแต่เวียดนามเนี่ยทะลักมาบ้านกูนะ มึงไปทำความเข้าใจใหม่นะ
อ่ะทนไม่ไหวละ นี่ ไอ้บอยมึงฟังกูนะ ไอ้ที่มึงว่าประเทศอื่นเขาจ้องแต่จะเอาที่ดินของประเทศมึงน่ะผิดแล้ว ไม่มีใครเขาอยากได้หรอกประเทศแห้งแล้งแห้งแล้งแบบประเทศมึงอะนะ มึงดูตามแนวเขตดิ เขตประเทศอ่ะเขาใช้ธรรมชาติเป็นตัวแบ่งเขตใช่ไหมก็คือแนวสันปันน้ำประเทศมึงอ่ะอยู่ใต้หน้าผานู่น มึงปีนขึ้นมา มันแย่งเอาดินแดนประเทศไทย บอกว่าประเทศไทยกัดกินประเทศมึง มึงผิดแล้วบอย มึงไปอยู่ตรงไหนมาก็มึงโง่กันอย่างนี้ไงมึงถึงไม่รู้เรื่อง และอีกอย่างอีกประเด็นหนึ่งที่มึงบอกว่าเวียดนามอ่ะเขาสร้างกำแพงตอนไหนทำไมพวกมึงไม่รู้ ก็พวกมึงโง่ไง โง่ดักดานจนไม่รู้ว่าเขาสร้างกำแพงกันแล้วเนี่ย
แล้วถามว่าทางฝั่งของเขมรเนี่ยเขามีติดชายแดนแค่กับบ้านเราเหรอบ้านเขาติดประเทศไทยประเทศเดียวเหรอ
ไม่นะ
โอ้ติดลาวติดเวียดนาม
เห็นไหมเขาก็ติดประเทศอื่นๆด้วยแล้วเขามีปัญหาไหมกับเพื่อนบ้านเดี๋ยววันนี้พาคุณผู้ชมข้ามไปดูหน่อยนะคะว่าชายแดนระหว่างกัมพูชากับเวียดนามเขาก็มีพื้นที่ทางธรรมชาติแบบนี้เหมือนกันไม่ได้มีเส้นเป็นเสาเป็นกำแพงกั้นแต่เขาก็ติดเป็นรั้วลวดหนามแบบเนี้ย
อืม โอ้โห
แล้วมีปัญหาอะไรกันบ้างไหมไหนพาข้ามไปดูฝั่งนั้นกันหน่อยค่ะโอ้โหหนาอยู่เหมือนกันนะทำเล่น
อันนี้คือยกเป็นกำแพงเลยไม่ใช่แค่วางแนว้รั้ว
โอ
นี่ไงดูซะกูไปหาข่าวมาให้ดูเนี่ยหลักฐานก็เป็นภาพ ไม่ใช่ภาพถ่ายด้วย เป็นวิดีโอด้วยนะแล้วมึงก็บอกอีกนะว่า ในประเทศ เวียดนามน่ะ ไม่มีคนเขมรทะลักเข้าไปในเวียดนามเลย มีแต่คนเวียดนามทะลักมาในประเทศมึง <laughs> มึงดูนี่นะ กูไปหามาจากเว็บไซต์ที่เชื่อถือได้ด้วยนะ เขามีใบอนุญาตก่อตั้งตั้งแต่ปี 2011 นะ ว่ามีประชากรชาวเขมรอยู่ในเวียดนาม 1.3 ล้านคนจะนะ ที่อาศัยอยู่ในนั้นน่ะ ไปหาดูนะ เดี๋ยวกูทิ้งชื่อเว็บไว้ให้ เข้าใจใหม่นะ กูไม่สบายแค่ 4-5 วัน มึงนี่ทำตัวเขมรให้คนอื่นเขารู้อีก อย่าทำอย่างนี้สิ อายเขานะ ไอ้เขมร